ทำไมเราต้องรู้เรื่องนี้เหรอครับมันไม่รู้ไม่ได้เองเพื่อนๆเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยทางราคาปุ๋ยเอ่ยยาเอ่ยนะครับน้ำมันเอ่ยมันสูงไปหมดไงดังนั้นเวลาเราจะซื้อของแต่ละครั้งนะครับเราก็ต้องนึกถึงความคุ้มทุนด้วยครับเพื่อนๆบางทีเวลาเราจ่ายอะไรไปสักอย่างนึงครับเราก็รู้สึกเหมือนกับว่ามันไม่คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปนั่นเองครับ ในบางครั้งเปอร์เซ็นต์ความเข้มข้นของสารที่มีชื่อสารสามัญตัวเดียวกันมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะมีเปอร์เซ็นต์ความเข้มข้นของสารเท่ากันดังนั้นสิ่งนี้มันก็เป็นความจำเป็นอีกอย่างหนึ่งครับที่เราต้องใช้ในการพิจารณาในการซื้อสารมาใช้ในแต่ละรอบครับและเรายังสามารถรู้จักวิธีการประยุกต์ใช้สารทดแทนในกรณีที่เรามีความเสี่ยงในการที่จะใช้สารบางกลุ่มแล้วมันเกิดผลหรือเกิดปัญหาในการฉีดพ่นของสารของเราในแต่ละรอบยกตัวอย่างเช่นครับกรณีที่เราใช้สารในกลุ่ม EC มาผสมกับฮอร์โมนหรือการใช้สารในกลุ่ม EW มาผสมร่วมกับยาป้องกันเชื้อราซึ่งสาร2กลุ่มนี้มันมีความเสี่ยงมันไม่ใช่มีความเสี่ยงหรอกครับมันเกิดการตกตะกอนง่ายของสารที่มีโมเลกุลหนักครับและไอสารในกลุ่ม EC กับ EW เนี่ยโมเลกุลมันเบามันจึงลอยตัวนี่ก็มีความเสี่ยงโดยตรงอย่างดังนั้นเนี่ยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางครับที่จะทำให้เราสามารถที่จะเลือกสารกลุ่มที่จะมาทดแทนสารในกลุ่ม EC และก็ EW นั่นเองครับและมันยังสามารถที่จะลดปัญหาการดื้อยาของโรคและแมลงโดยตรงกับนาข้าวที่เราใช้อยู่เป็นประจำได้อีกด้วยครับเพื่อนๆที่นี่เนี่ยเพื่อนๆเรามาทำความเข้าใจความหมายของภาษาอังกฤษตัวย่อตอนท้ายของเปอร์เซ็นต์ยากันครับว่าแต่ละตัวมันมีความหมายว่าอย่างไงผมจะเอาตัวย่อหรือความหมายเฉพาะในกลุ่มสารที่เราใช้กับนาข้าวเป็นประจำและเราเจอกันบ่อยๆเป็นหลักมาอธิบายกันแล้วกันนะครับผมขอเริ่มต้นด้วยสารในกลุ่ม WP นะครับเพื่อนๆเพราะว่าสารในกลุ่มนี้มีใช้กันมากครับซึ่งมันจะอยู่ในกลุ่มของสารเมนโคเซปสารเมทาเล็กซิลหรือสารโพพีเนปที่เราใช้สำหรับในการฉีดพ่นป้องกันเชื้อรานั่นแหละครับสีของน้ำเวลาทำละลายจะเปลี่ยนไปตามสีของสารที่ผลิตมาครับสารในกลุ่มนี้เวลาทำละลายนะครับเพื่อนๆสามารถแขวนตะกอนได้ก็คือไม่มีการตกตะกอนนั่นแหละครับแต่ปัญหาคือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้สารที่เกินปริมาณมันจะมีค่าความอิ่มตัวของสารครับจึงทำให้สารส่วนหนึ่งเกิดการตกตะกอนครับการใช้สารในกลุ่มนี้ก็ควรจะใช้ในปริมาณที่พอดีสรุปคือตัวอักษรย่อ WP เนี่ยมันก็คือสารที่อยู่ในกลุ่มของการผลิตมาในรูปของผงแป้งนั่นแหละครับสารที่ลงท้ายด้วย WSP และ WSC เป็นสารที่ผลิตมาอยู่ในรูปของผงแป้งเช่นเดียวกันครับ แต่มันจะแตกต่างกับสารในกลุ่มที่ลงท้ายด้วย WP ตรงที่ว่า เวลามันทำละลายกับน้ำแล้วสีของน้ำจะไม่เปลี่ยนไปตามสีของสารหรือสีของผงสารนั่นเองครับยกตัวอย่างเช่นสารในกลุ่ม2สีดีที่อยู่ในรูปแบบผงที่เพื่อนๆเคยใช้ฉีดกำจัดหญ้าในนาข้าวนั่นแหละครับต่อมามาดูสารที่อยู่ในกลุ่ม WG บ้างครับเพื่อนๆมันหมายความว่าไงสารในกลุ่มนี้มันหมายความว่าสารมันจะมี เม็ดเล็กๆครับเล็กๆขาวๆหรืออาจจะเป็นสีตามแต่ละบริษัทที่เขาจะทำมานะเพื่อนๆแต่ลักษณะเม็ดมันจะคล้ายๆกับขี้แมงสาบอะครับแล้วก็มันก็สามารถทำละลายในน้ำได้ดีแล้วก็เข้ากับน้ำได้ดีครับซึ่งสารในกลุ่มนี้มีเยอะแยะมากมายเลยครับในปัจจุบันนะเพื่อนๆยกตัวอย่างเช่นสารอีมาแมกตินเบนโซเอต 5% WG อะไรประมาณนี้ครับต่อมาคือสารที่อยู่ในกลุ่ม EC แล้วก็ EW ครับหมายความว่าเนื้อสารจะเป็นน้ำมันครับเพื่อนๆจะมีความเข้มข้นสูงมากสารจะมีฤทธิ์ร้อนนะสารในกลุ่มนี้จะมีฤทธิ์ร้อนครับแล้วก็มีความเข้ากันกับน้ำได้ยากพอสมควรครับและยังเข้ากับสารกลุ่มอื่นได้ยากอีกด้วยครับเพื่อนๆเมื่อทำละลายแล้วนะลักษณะสีของสารในกลุ่มนี้เนี่ยเวลาทำละลายในน้ำแล้วเนี่ยสารจะเป็นสีขาวครับสีขาวขุ่นเนาะแล้วก็จะมีลักษณะเป็นฝ้าลอยอยู่บนผิวน้ำครับตัวอย่างเช่นสาร ในกลุ่มคุมวัชพืชนะครับยาคุมหญ้านั่นแหละเพื่อนๆแล้วก็สารในกลุ่มพวกไซเปอร์หรือคอไพเมื่อสมัยก่อนๆนะครับต่อมาเป็นสารที่ลงท้ายด้วย SC ครับเพื่อนๆความหมายของสารในกลุ่มนี้ก็คือเนื้อสารจะมีสีขาวขุ่นข้นเหนียวหนืดมากมากเลยครับเพื่อนๆเวลาจะใช้เพื่อนๆต้องเขย่าก่อนนะครับสารในกลุ่มนี้นะซึ่งตัวอย่างนะครับเช่นสารฟิโพนิล 5% SC นั่นเองครับต่อมาสารในกลุ่ม GR ครับความหมายของ GR หมายความว่าเนื้อสารจะเคลือบอยู่กับวัสดุแข็งเช่นเม็ดทรายครับเพื่อนๆในการขึ้นรูปที่เพื่อนๆได้จะเห็นกันโดยทั่วไปแล้วก็จะเจอกันมากก็คือสารที่อยู่ในกลุ่ม 3G 4G หรือ 6G นั่นแหละครับทีนี้มันจะมีสัญลักษณ์อีกสัญลักษณ์หนึ่งครับที่เพื่อนๆเห็นแล้วมันจะรู้สึกงงๆอยู่พอสมควรครับที่มันเป็นสัญลักษณ์ต่อท้ายจากเปอร์เซ็นต์ความเข้มข้นของสารครับคือสัญลักษณ์ W ส่วน V ครับความหมายของสัญลักษณ์นี้หมายความว่าน้ำหนักต่อปริมาตรส่วนใหญ่จะใช้หรือจะระบุมากับสารที่อยู่ในรูปของเหลวครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างสารสามัญสัก2ตัวให้เพื่อนๆเห็นครับและวิธีการอ่านอย่างไรเดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะครับตัวอย่างแรกสารสามัญเพทิลาคอร์ 30% มีสัญลักษณ์ระบุต่อท้ายเปอร์เซ็นต์มาว่าโดยน้ำหนักต่อปริมาตรระบุมาและเป็นสารชนิดน้ำมันที่มีความเข้มข้นสารเพทิลาคอร์ 100 ml หรือ 100 มิลลิลิตรหรือว่าเรียกเป็นภาษาชาวบ้านก็คือ 100 ซีซีจะมีเนื้อสารเพทิลาคอร์อยู่ 30 กรัมนั่นเองครับแล้ว EC ตัวท้ายหมายความว่าเป็นสารชนิดน้ำมันที่มีความเข้มข้นนั่นเองครับเอาอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับเพื่อนๆผมยกตัวอย่างสารสามัญไพริเบนซอกซิมครับสารตัวนี้มีการแจ้งมาว่ามีความเข้มข้นของสารอยู่ที่ 5% และก็แจ้งรายละเอียดมาว่ามีสัดส่วนน้ำหนักต่อปริมาตรด้วยและยังมีการระบุมาอีกด้วยว่าเป็นสารชนิดน้ำมันที่มีความเข้มข้นวิธีการอ่านคือสารสามัญไพริเบนซอกซิมที่มีความเข้มข้น 5% ใน สารละลาย100มิลลิลิตรหรือว่า100ซีซีเนี่ยมันจะมีเนื้อสารไพริเบนซอกซิมอยู่5กรัมและยังระบุต่อมาอีกว่าเป็นสารชนิดน้ำมันที่มีความเข้มข้นนั่นเองครับต่อมาเพื่อนๆลองสังเกตดูการจัดหมวดหมู่และจัดกลุ่มสารที่ผมทำเป็นภาพ insert ไว้ด้านบนให้เพื่อนๆเห็นนะครับว่าสารที่อยู่ในกลุ่ม WP WG WSP WSC สารในกลุ่มนี้สามารถที่จะใช้ร่วมกันได้และก็สามารถทำละลายในน้ำได้ดีและมันยังสามารถนำไปผสมร่วมกับสารที่อยู่ในกลุ่ม SL SC และก็ SG ได้อีกด้วยครับซึ่งสารทั้งสองหมวดในตระกูล S และในตระกูล W ยังสามารถที่จะนำมาผสมร่วมกันโดยที่ไม่เกิดปัญหาการตกตะกอนของสารได้นั่นเองครับและในกลุ่มสุดท้ายก็คือในกลุ่ม EC และ EW ในกลุ่มนี้แหละครับเพื่อนๆตัวปัญหาเลยครับซึ่งถ้าไม่มีความจำเป็นต้องใช้ก็ให้เปลี่ยนไปใช้ในสารกลุ่มอื่นครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีความจำเป็นต้องใช้มันจริงๆผมแนะนำให้เพื่อนๆแยกใช้มันเดี่ยวๆเลยครับอย่าเอาไปผสมกับชาวบ้านเขาโดยเฉพาะฮอร์โมนก็เหมือนกันนะครับทีนี้มันมีหลักพิจารณาก่อนจะเลือกซื้อเนี่ยคือ3เรื่องหลักๆครับเพื่อนๆเรื่องที่1ก็คือให้ดูเปอร์เซ็นต์ความเข้มข้นของสารครับ เรื่องที่2ก็ให้ดูปริมาณการใช้สารนั้นๆเรื่องที่3ก็คือให้ดูชนิดของสารครับและเรื่องที่4ก็ให้พิจารณาเรื่องของราคาในที่นี้ผมจะยกตัวอย่างเช่นสารอีมาเมกตินตัวที่1มีความเข้มข้นที่ 1.92% แล้วก็ ระบุมาว่ามีสัดส่วนน้ำหนักต่อปริมาตรแล้วก็เป็นสารชนิดน้ำมันนะครับนี่คือสารในกลุ่มที่1สารในกลุ่มที่2เป็นอีมาเมกตินเหมือนกันครับแต่เป็นสารอีมาเมกตินที่มีความเข้มข้น 5% เป็นสารที่อยู่ในกลุ่ม WG เวลาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆเปรียบเทียบอย่างนี้ครับให้พิจารณาถึงเปอร์เซ็นต์ของสารกับอัตราการใช้สารจากนั้นก็ให้มาพิจารณาว่าสารในตัวนี้สามารถที่จะไปผสมร่วมกับตัวอื่นได้โดยที่ไม่เกิดปัญหาหรือไม่ โดยให้ดูโค้ดตัวท้ายหรือตามเนื้อหาในคลิปวิดีโอที่ผมระบุมาข้างต้นนั่นแหละครับและอีกตัวอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะยกตัวอย่างให้เพื่อนๆเห็นก็คือสารฟิโพนิลในกลุ่มที่1ระบุความเข้มข้นมา 5% เป็นชนิดสัดส่วนน้ำหนักต่อปริมาตรเหมือนกันครับแต่เป็นชนิดสาร SC แล้วก็สารฟิโพนิลอีกกลุ่มหนึ่งเหมือนกันครับระบุความเข้มข้นของสารมา 80% WG เนี่ยครับเพื่อนๆลองพิจารณาดูครับว่าสารในกลุ่ม2กลุ่มเนี้ยมันมีเปอร์เซ็นต์ความเข้มข้นของสารไม่เหมือนกันแล้วราคามันก็แตกต่างกันทีนี้เวลาเพื่อนๆจะเลือกกลุ่มสารไปใช้ครับให้เพื่อนๆดูว่าในกลุ่มภาษาอังกฤษตัวท้ายครับมันเป็นชนิดเดียวกันกับในกลุ่มที่เราจะเอาไปผสมร่วมกับตัวอื่นไหมถ้าเกิดว่ามันเป็นในกลุ่มเดียวกันก็ไม่เกิดปัญหาครับหรือถ้ามันไม่ไปผสมร่วมกับในกลุ่ม EC หรือ EW อันนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาอีกเช่นกันครับนี่คือหลักการคร่าวๆในการที่จะเลือกพิจารณาสารสำหรับมาใช้ในนาข้าวอย่างสมเหตุสมผลนั่นเองครับ